สวัสดีครับอยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยครับมาข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับล่าสุดนะครับผมชาบี้อลอนโซนะครับก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะว่าลูกทีมตอนนี้สปิริตเยี่ยมนะครับและอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยนะครับหลังจากนะฮะเปิดฤดูกาลมานะเอาชนะมาสามนัดรวดเลยทีเดียวนะครับแต่ต่อไปนะจะต้องเจอบาเยิร์นมิวนิกเรียกว่านัดนี้เป็นนัดชิงหัวตารางกันเลยทีเดียวนะก็ต้องดูกันครับว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับหรือบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่จะได้ขึ้นเป็นหัวตารางก่อนกันนะครับนัดนี้จะเป็นนัดตัดสินชะตาครับผม โอเคมาที่ข่าวที่สองนะครับผมล่าสุดนะครับโอลิเวียชิลูนะครับศูนย์หน้านะของเอซีมิลานนะมีลุ้นนะที่จะได้ comeback นะครับมาเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผมก็เรียกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เลยนะครับสำหรับเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานครับผมการได้ชิลูกลับมาเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าโอลิเวียชิลูเนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวสำคัญของเอซีมิลานเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าฟอร์มจัดจ้านแม้อายุจะเยอะนะครับก็ยังเป็นเสาหลักอยู่นะครับทีนี้ต้องมาดูกันครับว่าเอซีมิลานหรืออินเตอร์มิลานนะครับที่จะเข้าวินในนัดนี้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแต้มนะฮะคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็เดือดแน่นอนครับผม เดี๋ยวมาที่ข่าวต่อไปครับเจอดอนซานโชนะครับก็ยังคงไม่จบนะครับมีข่าวหลุดออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กรณีของซานโชเนี่ยกับเทนฮากที่ยังไม่ยังไม่สงบลงสักทีนะครับเพราะว่าซานโชเนี่ยยังยืนยันที่จะไม่ยอมขอโทษเทนฮากนะครับแล้วก็ตอนนี้ซานโชเองก็ยังไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเทนฮากเนี่ยไม่ยังยังเขาเรียกว่ายังไม่ให้อภัยยังจัดซานโชเนี่ยไม่ลงซ้อมกับทีมใหญ่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่มากนะครับสำหรับซานโชนะครับก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปแล้วผมเชื่อเหลือเกินนะครับในกรณีแบบนี้นะเทนฮากเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่ยอมให้นักเตะเหนือตัวเขาแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องดูต่อไปครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีหลายมุมนะครับแต่ว่าเรื่องของวินัยระเบียบต่างๆเนี่ยซานโชค่อนข้างมีชื่อเสียงในด้านแย่อยู่แล้วตั้งแต่ดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องมาดูครับว่าซานโชจะปรับตัวเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหมนะครับแล้วก็สามารถ comeback กลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าครับผม
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับจูดเบลลิงแฮมครับตอนนี้นี่เรียกว่าถูกคำชมเชยเยอะมากๆนะครับหลังจากระเบิดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับจากนะฮะที่ลงสนามไปทั้งหมดนะครับผม สี่เกมแรกนะยิงไปถึงห้าประตูนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นมิดฟิลด์หรือว่ากองหน้ากันแน่นะครับผมแล้วก็ทำประตูสำคัญสำคัญตลอดเวลาเลยสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับอายุน้อยมากนะครับตอนแรกเนี่ยก่อนจูดเบลลิงแฮมจะย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยนะว่าเขาจะระเบิดฟอร์มดีได้หรือเปล่านะเพราะอย่างที่เห็นครับว่าซานโชเนี่ยพอย้ายเป็นแมนยูนะครับที่ข่าวเบื้องต้นนะครับคือเรียกฟอร์มเก่งไม่ได้เลยเรียกว่าเป็นคนละคนแต่จูดเบลลิงแฮมครับเป็นคนละคนเหมือนกันแต่เก่งกว่าเดิมฮะเรียกว่ายาวๆเลยนะกับราชันชุดขาวนะครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอนาคตนะครับมีแววนะส่วนตัวผมผมทำนายไปเลยนะว่าจูดเบลลิงแฮมจะเป็นคนสำคัญที่สุดเลยนะครับของเรอัลมาดริดในยุคต่อไปครับผม โอเคไม่ได้ข่าวสุดท้ายนะครับผมขอเอาข่าวนี้มาเพราะผมชอบนักเตะคนนี้นะครับผมล่าสุดครับมาริโอบาโลเตลลี่นะครับผมตกเป็นข่าวได้ยกเลิกสัญญากับซียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่านะครับอาดาน่านะครับดาเมสเปอร์นะครับในลีกตุรกีเนี่ยต้องการที่จะดึงตัวเขากลับไปนะครับผมพูดไปพูดมาเนี่ยเรารู้จักบาโลเตลลี่มานานมากแล้วนะฮะแต่ไม่น่าเชื่อนะครับอายุเขาตอนนี้เนี่ยแค่สามสิบสามปีเท่านั้นนะครับก็คือถึงจะอายุเยอะแค่ไหนแต่คือเรียกว่าดังตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับแล้ววัยสามสิบสามปีก็ยังมีนักเตะหลายๆคนที่ยังค้าแข้งอยู่นะครับที่ยังอยู่ใน top form บาโลเตลลี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงและมีแววว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ตลอดไปมากๆนะมาเขาเรียกว่าด้วยความวินัยและข่าวฉาวของเขาค่อนข้างเยอะนะสุดท้ายก็เลยต้องไปเล่นในลีกตุรกีในวัยที่แบบว่าเพิ่งสามสิบต้นๆหรือประมาณนั้นนะฮะก็ไม่ได้เล่นอยู่ลีกใหญ่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลายๆคนคงคิดถึงเขานะครับก็เลยเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเขาเองยังคงค้าแข้งอยู่นะครับผมยังไม่ได้แขวนสตั๊ดแต่อย่างใดครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ